สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่มาอัปเดตในส่วนของ เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารนะครับที่กำลัง เป็นที่จับตามองแล้วก็เป็นที่พูดถึงกล่าวถึงกันอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือในเรื่องของพืชใบกระท่อมนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับโดยเขาดึงออกจากการเป็นสารเสพติดเนี่ยนะครับจนทำให้พืชใบกระท่อมถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนะครับเมื่อวานใช่ไหม อ่ะเมื่อวานนะครับ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยพืชใบกระท่อมถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่ยาเสพติดไม่ใช่สารเสพติดอีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะกินใบสดๆหรือเราจะเอาไปแปรรูปที่ไม่ผสมสารเสพติดถือว่าไม่ผิดกฎหมายนะครับตำรวจไม่จับนะครับหรือจะเป็นการซื้อการขายการปลูกของพืชใบกระท่อมนะครับตำรวจไม่จับแล้วนะครับณตอนนี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมานะครับ ทีนี้ เมื่อ มีการถอดใบกระท่อมออกจากการเป็นสารเสพติดหรือเป็นยาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเมื่อถอดออกมาปุ๊บเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่ากระท่อมเนี่ยเปิดเสรี เปิดเสรีเลยครับบางคนบอกว่า ยี่สิบสี่ สิงหาคมเป็นวันวันเกิดของใบกระท่อมนะครับหรือเป็นวันกระท่อมเสรีก็แล้วแต่ที่เราจะเรียกกันนะครับเพราะฉะนั้นกระท่อมเนี่ยใบกระท่อมเนี่ยนะครับก็คือถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณจะพกจะพาไปที่ตรงไหนก็ได้ในประเทศไทยไม่ผิดกฎหมายตำรวจไม่จับนะครับเอาไปแบ่งกับตำรวจนั่งกินกันที่โรงพักก็ไม่เป็นไรนะครับตำรวจไม่จับนะครับเพราะว่าพืชใบกระท่อมถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจึงเลยทำคลิปมาอธิบายรายละเอียดให้กับทุกๆท่านได้รับทราบว่าบางคนเนี่ยยังมีข้อมูลที่อาจจะไม่กระจ่างชัดในเรื่องของใบกระท่อมนะครับหรือจะเป็น เรื่องของการนำไปแปรรูปอย่างที่บอกนะครับการแปรรูปอย่างเช่นเอาไปต้มเอาไปทำเป็นใบกระท่อมตากแห้งแล้วบดให้ละเอียดนะครับใส่เป็นแคปซูลแล้วรับประทานอะไรเงี้ยนะครับณตอนนี้คือทำได้นะครับเพราะว่ายังไม่มีกฎหมายข้อใดที่จะมาควบคุมกำกับดูแลเพราะฉะนั้นพืชใบกระท่อมณตอนนี้คุณจะทำอะไรก็ได้เลยนะครับถ้าไม่ผสมสารเสพติดไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เราเอาไปผสมกับสารเสพติดอันนี้ยังเป็นสิ่งผิดกฎหมายตำรวจยังจับเราได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นตัวกระท่อมใบกระท่อมอย่างเดียวเนี่ยไม่ผิดกฎหมายนะครับถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย หรือจะเป็นในส่วนของการปลูกนะครับตอนนี้ไม่มีกฎหมายใดมามาควบคุมดูแลนะครับตอนนี้ณตอนนี้นะณตอนนี้ก็คือวันที่บันทึกคลิปก็คือ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ้ยไม่ใช่ สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ นะครับวันที่บันทึกคลิปก็คือคุณจะปลูกกี่ต้นก็ได้นะตอนเนี้ยปลูกไปเลยครับโค่นยางโค่นปาล์มแล้วมาปลูกพืชใบกระท่อมก็ทำได้นะครับณตอนนี้นะไม่มีกฎหมายใดที่จะมารองรับในการ ข้อกำหนดข้อบังคับในเรื่องของการปลูกพืชใบกระท่อมตอนนี้ไม่มีนะครับคุณปลูกได้เลยครับปลูกกี่ต้นก็ตามนะครับปลูกเป็นร้อยร้อยไร่ก็ปลูกไปเถอะไม่ผิดกฎหมายณตอนนี้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พรบใบกระท่อมออกมาปุ๊บเขาอาจจะจำกัดนะครับว่าคุณจะต้องปลูกได้จำนวนกี่ต้นในพื้นที่ของคุณแล้วถึงจะไม่ต้องขอใบอนุญาตแต่ถ้าเกิดว่าคุณปลูกเป็นไร่ไร่เป็นสิบไร่ร้อยไร่เป็นพันไร่นะครับคุณจะต้องขออนุญาตอันนั้นอยู่ในส่วนของขั้นตอนของการร่างพรบพืชใบกระท่อมอยู่นะครับอยู่ในส่วนขั้นตอนของการร่างอยู่ในส่วนของสภาอยู่นะครับยังไม่มีมติที่แน่นอนยังไม่มีมติที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นณตอนนี้ก็คือไม่มีกฎหมายใดมาควบคุมกำกับดูแลพืชใบกระท่อมนะครับเปิดเสรีครับณวันนี้นะครับ หรือจะเป็นการขายคุณขายไปเลยครับขายกี่บาทขายเป็นใบขายเป็นกิโลขายเป็นกระสอบกี่บาทก็ตามแต่แล้วแต่คุณคุณจะกำหนดกดราคาขึ้นกดราคาลงเรื่องของคุณครับไม่มีกฎหมายมาบังคับเช่นกันนะครับตอนนี้เปิดเสรีหมดทุกสิ่งทุกอย่างณวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจะเป็นการซื้อคุณซื้อซื้อจากไหนซื้อที่ไหนซื้ออะไรยังไงแล้วแต่คุณครับซื้อเงินสดซื้อเงินผ่อนซื้อผ่านบัตรเครดิตถ้าเขาขายถ้าเขาอะไรเนี่ยก็ซื้อไปเถอะนะครับ ซื้อได้ทุกที่นะครับในโรงพักก็สามารถที่จะซื้อได้ในโรงพักก็สามารถที่จะขายใบกระท่อมกันได้นะครับขายต้นใบกระท่อมก็สามารถที่จะขายได้นะครับในโรงพักเนี่ยเพราะไม่มีกฎหมายใดที่จะมา กำกับดูแลณตอนนี้เปิดเสรีนะครับคุณจะขายคุณจะปลูกคุณจะแปรรูปคุณจะอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพืชใบกระท่อมณตอนนี้เปิดเสรีนะครับทำได้เลยครับจะไปทำที่ไหนตรงไหนก็ได้ อยู่ในประเทศไทยทำได้หมดครับเพราะ กฎหมายที่จะมากำกับดูแลพืชใบกระท่อมเนี่ยยังไม่มีณตอนนี้นะครับ ทีนี้ ในส่วนของ อส่วนของ การนำไปแปรรูปเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนิดนึงนะครับว่าถ้าไปแปรรูปผสมกับสารเสพติดหรือผสมกับยาเสพติดหรือผสมกับสารตั้งต้นของยาเสพติดอันเนี้ยยังผิดกฎหมายเหมือนเดิมตำรวจจับได้เหมือนเดิมนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของรายละเอียดนิดนึงนะครับว่าพืชใบกระท่อมเนี่ยหลักๆณตอนนี้ก็คือการขายห้ามขายให้กับบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเพราะฉะนั้นเด็กหรือเยาวชนหรือบุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีลงมา ห้ามขายถ้าคุณขายอาจจะผิดนะครับณตอนนี้แต่ตอนนี้ที่ผมดูเนี่ยมันยังไม่มีกฎหมายใดมาควบคุมดูแลกำกับดูแลเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าคุณขายให้กับใครก็ได้ณตอนนี้นะครับไม่จำกัดเรื่องอายุณตอนนี้นะเพราะว่ามันยังไม่มีกฎหมายที่จะมากำกับดูแลอยู่ณตอนนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเปิดเสรีทุกอย่างเปิดเสรีครับขายให้ใครขายกับคนอายุเท่าไหร่ก็เปิดขายไปเถอะแต่อันเนี้ยคือมันเป็นอยู่ในขั้นตอนของการร่างพรบ พืชใบกระท่อมอยู่นะครับ ซึ่งบทบัญญัติเขาบัญญัติเอาไว้ว่าถ้าผ่านร่างเรียบร้อยแล้วน่ะการขายห้ามขายให้กับเด็กอายุที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเพราะฉะนั้นถ้าใครขายน่ะมันผิดก็ต่อเมื่อพรบใบกระท่อมประกาศใช้แต่ตอนนี้ยังไม่มีพรบใบกระท่อมหรือไม่มีกฎหมายใดที่มากำกับดูแลเรื่องของใบกระท่อมเพราะฉะนั้นเปิดเสรีขายให้กับใครก็ได้ครับเด็กห้าปีไปซื้อคุณขายไม่ผิดนะครับเพราะไม่มีกฎหมายที่จะมารองรับหรือถ้ามีเอาเอาข้อมูลมาให้ผมด้วยข้อมูลณวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เอาข้อมูลมาให้ผมดูด้วยถ้ามีแล้วกฎหมายมันออกมาแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับจากที่ผมอ่านผมศึกษาข้อมูลมาเกี่ยวกับข้อกฎหมายมันยังไม่มีผมยังไม่เห็นผมยังไม่เจอนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการต้มเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่าการต้มเอาพืชใบกระท่อมมาต้มถ้าต้มกับสิ่งที่ไม่มีสารเสพติดประกอบมันจะไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นการต้มแล้วผสมกับสิ่งที่มีสารเสพติดประกอบอันเนี้ยผิดกฎหมายอยู่นะครับอย่างเช่นดังต่อไปเนี้ยไม่ผิดกฎหมายก็คือว่าเอาพืชใบกระท่อมเนี่ยมาต้มกับยาแก้ไอ ยาแก้ไอที่ที่เด็กเอาไปผสมกับสี่คูณร้อย ห้าคูณร้อย หกคูณร้อยอ่ะนะครับยาแก้ไอขวดที่เป็นสีฝาสีแดงอ่ะ ถ้าที่ผมอ่านดูนะมันไม่ใช่ยาเสพติด นะครับยาแก้ไอขวดนั้นล่ะยี่ห้อนั้นอ่ะมันไม่ใช่ยาเสพติดมันถึงไม่ผิดกฎหมายไงเอาไปผสมกับใบกระท่อมแล้วไปต้มกันอ่ะมันไม่ผิดกฎหมายนะวันนี้นะครับยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพราะมันไม่มีพรบหรือมันไม่มีกฎหมายที่จะมาควบคุมใบกระท่อมอยู่นะครับตอนนี้มันเปิดเสรีนะครับยาแก้ไอตัวนั้นอ่ะมันไม่มีส่วนผสมเหมือนบางคนบอกว่ามันมีสารตั้งต้นที่เป็นของสารเสพติดอยู่ผมก็นั่งดูนั่งอ่านข้อมูลอยู่ว่ามันมีตรงไหนวะมันไม่ได้เป็นเข้าข่ายในเรื่องของยาเสพติดเลยไอยาแก้ไอขวดนั้นไอฝาสีแดงๆที่เด็กวัยรุ่นมันเอามาต้มกับใบกระท่อมอยู่อะนะครับ ถ้ามันเป็นสารเสพติดหรือยาเสพติดเขาต้องประกาศห้า ว่าเป็นอ่ายาเสพติดอะไรเงี้ย แต่รู้สึกเขาจะไม่ได้ประกาศนะครับ คือร้านขายยาเนี่ยยังสามารถที่จะขายยาแก้ไอตัวนั้นได้อะแสดงว่ามันยังถูกต้องตามกฎหมายอยู่ร้านขายยาบางร้านน่ะร้านขายยาบางร้านก็ขายยาแก้ไอที่เป็นขวดสีสีอะไรไม่รู้แต่ฝาสีแดงๆอ่ะที่เด็กเอามาต้มกับใบกระท่อมอยู่นะครับอันนั้นแหละมันไม่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นตัวสารเสพติด นะครับหรือจะเป็นการเอาใบกระท่อมมาต้มกับน้ำโค้ก ต้มไปเหอะกินไปเหอะไม่ผิดกฎหมายน้ำโค้กมันไม่ได้เป็นยาเสพติด ถ้าน้ำโค้กเป็นยาเสพติดก็ จับโรงงานผู้ผลิตดุน นะครับ ไม่ผิดนะครับพูดแล้วมันขึ้น ของขึ้นพูดแล้ว <laughs> นะครับต่อมาน้ำใบกระท่อมนะเอามาผสมกับน้ำแข็งหรือเอามาต้มกับน้ำธรรมดาต้มซดน้ำธรรมดาแล้วใส่น้ำแข็งลงไปเพื่อที่จะให้มันมีรสชาติแบบเย็นชื่นใจอ่ะใส่ไปเหอะไม่ผิดกฎหมายนะครับหรือจะเป็นการเอาใบกระท่อมมาต้มกับยาจุดกันยุงต้มไปเหอะไม่ผิดกฎหมายยาการยาจุดกันยุงมันไม่ใช่สารเสพติดก็ขายกันตามร้านทั่วๆไป นะครับต้มไปเหอะเอาชิบหายวายป่วงไปดินะครับหรือจะเป็นการเอาพืชใบกระท่อมเอาเบิดพืชใบกระท่อมมาต้มกับหลอดไฟ มึงต้มไปเหอะ ไม่ผิดกฎหมาย ถ้าหลอดไฟเป็นสารเสพติดก็เอามาขายแต่พ่อมึงสินะครับมันไม่ผิดกฎหมาย นะครับคลิปนี้ใช้ความรุนแรงคลิปนี้ใช้คำพูดที่หยาบๆเข้าไปหน่อยนะครับ หรือจะเป็นการเอาใบกระท่อมมาผสมกับสิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่สารเสพติดมันไม่ผิดกฎหมายตำรวจจะมาหัวหมอมาจับมันจับไม่ได้นะครับตำรวจก็ต้องรู้ข้อกฎหมายด้วย ยาแก้ไอเนี่ยมึงมีตำรวจบางคนเนี่ยจะพูดพูดอยู่ผสมกับยาแก้ไอแล้วมันผิดกฎหมายกูถีบไปหน้าแหกนะครับ มันไม่ผิดกฎหมายยาแก้ไอมันไม่ใช่สารเสพติด ต้องมาพูดกันอยู่ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาพืชใบกระท่อมเนี่ยมาต้มกับยาบ้าอันนี้แหละผิดกฎหมายเพราะยาบ้ามันเป็นสารเสพติดมันเป็นยาเสพติดอันนี้ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ เอาพืชใบกระท่อมมาต้มกับน้ำโค้กผสมยาแก้ไอผสมน้ำแข็งผสม ยาจุดกันยุงผสมหลอดไฟผสมขี้เถ้าผีผสมตายายอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปเออที่มันไม่ผิดกฎหมายอ่ะที่มันไม่มีส่วนผสมของสารเสพติดน่ะ ใส่ไปเถอะแล้วแต่มึงอ่ะมันไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับในเรื่องของใบกระท่อมที่เอามาต้มมาต้มต้มต้มกันเนี่ยหรือบางคนจะเอามาแปรรูป ทำเป็นใบกระท่อมปั่น ปั่นน้ำแข็งใส่ปั่น อืมก็ทำไปเถอะ หรือจะเอาพืชใบกระท่อมมา ทำอย่างอื่นทำอะไรอีกอะเอามา ทอดขาย หรือจะเอามา เอามาต้มยำทำแกงมันทำได้ไม่รู้ทำได้ไหมไม่รู้แต่พืชใบกระท่อมมันออก ฝาดฝาดขมขม เห็นที่เขาบอกนะผมยังไม่เคยกินอ่ะพืชใบกระท่อมผมไม่เคยกินแต่เขาบอกว่ามันขมขมนะครับแต่มันเป็นยาชูกำลังดีอ่ะกินเข้าไปแล้วหวนน้ำภาคใต้เราก็เรียกหวนน้ำก็กินเคี้ยวใบกระท่อมเสร็จแล้วก็กินน้ำตามเข้าไปใช้เครื่องดื่มชูกำลังผสมเข้าไปกินเข้าไปนะครับเขาเรียกว่า หวนท่อมหวนท่อมนะครับภาคใต้เรียกเรียกหัวหวนท่อมหวนท่อมหวนท่อมมันนะครับกินหวนท่อมเข้าไป ก็ มันเป็นยาขยันน่ะทำงานได้เป็น วันๆน่ะโดยไม่ต้องกินข้าวก็ได้นะครับในเรื่องของพืชใบกระท่อม ในส่วนของอื่นๆนะครับในส่วนของอื่นๆเนี่ยผมขอขอคิดก่อนเพราะว่าเวลาผมทำคลิปนะผมจะทำแบบสดๆนะครับไม่มีสคริปต์อะไรมากมายที่จะมานั่งว่ากันแบบสดๆด้นกันสดๆเลยนะครับ เอ่อ อย่างอื่น ไม่มีนะครับอย่างอื่นไม่มีก็คือว่าเอาพืชใบกระท่อมมาแปรรูปทำอะไรก็ได้นะครับเอามาทำกันเถอะ นะแล้วแต่เลยนะครับขอให้เป็นอย่าไปผสมกับสิ่งที่เป็นสารตั้งต้นของยาเสพติด หรืออย่าเอาไปผสมกับยาเสพติดนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเอาใบกระท่อมมาผสมกับยาเสพติดนะมันก็จะเป็นสิ่งผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่ผสมกับยาเสพติดเนี่ย ก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับทำไปเถอะกินไปเถอะคุณจะนั่งกินหน้าบ้านชายบ้านตรงไหนก็ได้นะครับเอาไปขายในโรงพักเลยก็ได้ตำรวจไม่จับหรอกนะครับเอาไปเถอะ เผื่อได้ลูกค้าเพิ่มพาไปเถอะ <laughs> นะครับ เอ่อต่อมา ในเรื่องของการโดนคดีความ นะครับการโดนคดีความคนที่โดนคดีที่เป็นพืชใบกระท่อมอย่างเดียวเนี่ยนะครับ เอ่อ ถ้า ถ้าศาลตัดสินไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้รับการปล่อยตัวถ้าเป็นพืชใบกระท่อมอย่างเดียวเนี่ยโดนคดีที่เกี่ยวกับพืชใบกระท่อมอย่างเดียวนะครับถ้าศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับการปล่อยตัว นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นคดีที่ร่วมกับคดีอื่นที่ ที่อื่นน่ะที่ร่วมกับคดีอื่นน่ะ ในส่วนของคดีพืชใบกระท่อมก็จะปลดออกถอดออกแล้วก็ไปว่ากันในส่วนของคดีอื่นๆกันต่อไปนะครับ เมื่อ เมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บนะครับก็สิ่งที่จะตามมาสิ่งที่จะได้รับอิสรภาพก็จะตามมานะครับเปรียบเสมือนว่าบุคคลคนนั้นไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนนะครับสำหรับคนที่โดนคดีใบกระท่อมอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันถูกต้องตามกฎหมายแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อถูกต้องตามกฎหมายปุ๊บก็คือทีนี้การพิพากษาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องถือว่าเป็นการยกเลิกอันจบสิ้นไปนะครับ เงินค่าประกันตัวนะครับ เงินค่าปรับในกรณีที่ศาลสั่งปรับนะครับปรับกี่บาทกี่บาทก็แล้วแต่นะเงินค่าปรับเนี่ยไม่ได้คืนนะครับเงินค่าปรับนี้ไม่ได้คืน นะครับ ส่วนเงินการประกันตัวระหว่างการสู้คดีอันนี้ได้คืนนะครับหรือจะเป็นหลักทรัพย์ต่างๆในการประประกันตัวนะครับอันนี้ก็ได้คืนนะครับติดต่อที่ศาลได้เลยครับหรือการติดคุกแทนค่าปรับเนี่ยนะครับเมื่อเมื่อใบกระท่อมถูกต้องตามกฎหมายปุ๊บก็จะได้รับการปล่อยตัวทันทีไม่ต้องติดคุกแทนค่าปรับอีกต่อไปนะครับ ส่วนการทำงานที่เป็นการทำงานรับใช้สังคมหรือชดใช้สังคมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องทำแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่มีความผิดแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปทำงานรับใช้สังคมแล้วนะครับ เลิกได้เลย หยุดได้เลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับคนที่โดนคดีความในเรื่องของพืชใบกระท่อมอย่างเดียวนะครับ ก็จะได้รับการปล่อยตัวในทันทีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ ทำเอกสารข้อมูลหลักฐานข้อมูลอะไรต่างๆกันอยู่นะครับ ในเรื่องของการปล่อยตัวนักโทษที่ เป็น นักโทษของคดีใบกระท่อมอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใบกระท่อมร่วมด้วยกับคดีอื่น คดีอื่นก็ต้องจำคุก กันต่อไปนะครับ ส่วนคดีของพืชใบกระท่อมก็ได้รับการถอดออกนะครับ ต่อมาในเรื่องของพืชพรบพืชใบกระท่อมนะครับ เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ว่าพรบพืชใบกระท่อมเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงของการ ร่างข้อมูล ร่างข้อกำหนด ร่างข้อบังคับ ร่างระเบียบ กำหนดการต่างๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่ผ่านการรับรอง แต่มันอยู่ในช่วงของการร่างข้อกำหนดอยู่นะครับ ยังไม่มีการประกาศใช้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรอไปก่อนนะครับ เมื่อไม่มีพรบมาประกาศใช้ เพราะฉะนั้นพืชใบกระท่อมณตอนนี้ก็คือเสรีครับ คุณจะซื้อ คุณจะขาย คุณจะปลูก คุณจะแปรรูป โดยที่การแปรรูปนั้นไม่ผสมกับสารเสพติด หรือไม่ผสมกับยาเสพติดก็จะไม่ผิดกฎหมายนะครับ เหมือนที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าปลูกไปเลยครับ มีที่ดินอยู่ร้อยไร่ โค่นยางทิ้ง โค่นปาล์มทิ้ง และปลูกพืชใบกระท่อมไปครับ รายได้ดี ได้ข่าวว่ากิโลหนึ่งกิโลหนึ่งอ่ะสามสี่ร้อยนะครับ ได้ข่าวว่ากิโลหนึ่งอ่ะสามสี่ร้อยบาทสำหรับใบกระท่อมนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถที่จะทำรายได้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปลูกกันเยอะๆเนี่ยมันอาจจะราคาราคาตกก็ได้นะครับ อันนี้ก็ก็แล้วแต่เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่แต่ตอนนี้การนำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันต้องผ่าน ผ่าน ด่านผ่านอะไร อีกไหมนะ ผมยังไม่แน่ใจข้อนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ศึกษารายละเอียดให้มันลึกซึ้งนะครับ ในเรื่องของการนำเข้ามาจากต่างประเทศ อย่างเช่นทางภาคใต้เนี่ย การนำเข้ามาจากทางมาเลเซียนะครับ พืชใบกระท่อมที่นำเข้ามาจากทางมาเลเซียเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ต้อง ต้องมีการตรวจตรงตรวจสอบหรือการต้องอะไรยังไงกันบ้างอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลักลอบการเข้ามามันน่าจะไม่ผิดกฎหมายแล้วนะ คือเอาเข้ามาแบบธรรมดาหรือเอาเข้ามาแบบพิเศษเนี่ยผมว่ามันน่าจะน่าจะทำได้โดยหมดแล้วแหละ เพราะว่าพืชใบกระท่อมมันไม่ผิดกฎหมายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการจะนำเข้าเข้ามาเนี่ยมันน่าจะมันน่าจะเสรีด้วยเหมือนกันนะครับ มันน่าจะนะมันน่าจะแต่ต้องต้องไปดูรายละเอียดก่อนอีกทีนึงว่าการนำเข้าพืชใบกระท่อมมาจากต่างประเทศเนี่ยต้องยื่นเอกสารขอโน่นนี่นั่นจากที่ไหนบ้างอะไรยังไงนะครับ ส่วน เหมือนที่บอกไปนะครับว่าถ้าพรบใบกระท่อมประกาศใช้หรือพรบใบกระท่อมเนี่ยผ่านร่างและมีการประกาศใช้คุณจะขายคุณจะนำเข้าคุณจะส่งออกคุณจะปลูกหรือคุณจะแปรรูปคุณต้องมีใบอนุญาตนะครับถ้าพรบใบกระท่อมมันผ่านร่างและก็มีการประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษานะครับเพราะฉะนั้นคุณจะขายคุณจะนำเข้าคุณจะส่งออกคุณจะปลูกคุณจะแปรรูปคุณต้องมีใบอนุญาตนะครับว่าปลูกได้กี่ต้น ต่อหนึ่งแปลงต่อหนึ่งไร่ปลูกได้กี่ต้นหรือ อ่าคุณจะเพาะพันธุ์ขายคุณจะต้องมีใบอนุญาตหรือคุณจะแปรรูปเป็นแบบไหนก็ตามที่ไม่มีส่วนผสมของสารเสพติดเนี่ย คุณต้องมีใบอนุญาตหรือคุณจะขายนะครับคุณต้องมีใบอนุญาตรวมไปถึงการขายให้กับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ผิดกฎหมายถ้าถ้าพรบใบกระท่อมมันผ่านร่างและก็ประกาศใช้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ผ่านร่าง ยังไม่มีพรบใบกระท่อมเพราะฉะนั้นก็เสรีนะครับเปิดเสรีใบกระท่อมเหมือนที่หลายๆคนเขาบอกเขาพูดกันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับจริงๆแล้วพืชใบกระท่อมน่ะมันไม่ได้ทำให้ อ่าใครเขา ไปในทางที่ไม่ดีนะครับพืชใบกระท่อมมันมีแต่ประโยชน์นะครับบางคนเขาบอกว่ากินใบกระท่อมแล้วมันช่วยแก้เรื่องของเบาหวานได้อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่เคยเป็นเบาหวานผมก็เลยไม่รู้ว่ากินใบกระท่อมแล้วมันแก้เบาหวานได้จริงหรือไม่แต่คนที่เขาบอกเขาศึกษาข้อมูลมาเขาบอกว่ามันทำได้ประโยชน์ของใบกระท่อมน่ะมันมีอีกเยอะแยะมากมาย นะครับ หรือเอ่อ อะไรอีกอ่ะที่เกี่ยวกับใบกระท่อม ที่ต้องบอกที่ต้องกล่าวนะครับ หลักๆก็บอกไปหมดแล้วนะครับหลักๆก็บอกบอกไปหมดแล้วจะแปรรูปแปรรูปเป็นแบบไหนก็แล้วแต่เราเลยนะครับตอนนี้มันเป็นเสรีอยู่นะครับยังไม่มีพรบใบกระท่อมมาควบคุมดูแล นะครับจะซื้อจะขายจะนำเข้าจะปลูก ตามสบายเลยครับเอาไว้เต็มเหนียวไปเลยนะครับ อ่ะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของพืชใบกระท่อมณตอนนี้ก็คืออ่ายังไม่มีร่างพรบใบกระท่อมมากำกับดูแลนะครับยังไม่มีกฎหมายใดที่จะมาควบคุมดูแลในส่วนของพืชใบกระท่อมเพราะฉะนั้นเป็นเสรีเมื่อเป็นเสรีเราจะซื้อเราจะขายเราจะปลูกเราจะแปรรูปที่ไม่มีส่วนผสมของสารเสพติดไม่มีส่วนผสมของยาเสพติด ทำได้เลยครับไม่ผิดกฎหมายนะครับตำรวจไม่จับนะครับกินสดหรือกินแบบต้มหรือจะกินแบบอัดเม็ดเป็นแคปซูลก็แล้วแต่เรานะครับกินแบบตากแห้งบดผงทำเป็นชา ชาใบกระท่อมก็แล้วแต่นะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับณตอนนี้เพราะว่าพืชใบกระท่อมถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมานะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีในส่วนของพรบใบกระท่อมออกมาอีกทีนึงเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปมาบอกกล่าวให้กับทุกๆท่านได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าจะเป็นข้อมูลข่าวสารอะไรนั้นต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ